สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือข่าวดีสำหรับคุณนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรเรามาดูกันได้นะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งจะเป็นน้องหมา ตัวเลือกที่สองจะเป็นบ้าน ตัวเลือกที่สามจะเป็น ลูกแก้วนะคะ ถ้าเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุยกับใครนะคะ เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าขาดความมั่นใจ ไม่รู้จะปรึกษาใครดี เรื่องน่าอาย เรื่องแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ย มาได้นะคะ จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไง จะได้คำแนะนำที่ตอบโจทย์กับเรื่องราวของคุณไปนะคะ แล้วก็เป็นการ confirm ได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยตรงเนี้ยมันยังเป็นไอ้นี่อยู่เนาะ เป็น general จะไม่ตรงทั้งหมดนะคะ ก็ทำใจนะ ถ้าอยากให้แบบชัวร์ก็อาจจะต้องแบบมาส่วนตัวเพราะจะไม่ได้ตรงทุกคนนะคะ พลังงานกองที่หนึ่งเนาะ ข่าวดี มีคนเหมือนจะเซอร์ไพรส์คุณ มันมีความรู้สึกเหมือนเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณ จะมีบางอย่าง ไม่เหมือนกับว่าอาจจะเป็นโชคชะตาเซอร์ไพรส์คุณบางอย่างก็ได้นะ ทำให้นึกถึงแบบใครที่ไปยืมไปกู้ ไม่ใช่ไปยืมสิ เรียกว่าไปกู้ยืมแบบนั้นนะคะ ทำเรื่องเอกสาร เพราะเห็นคำว่าเอกสารนะ เกี่ยวกับเอกสารนะคะ เอกสารเนี่ยที่เราทำอ่ะ มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงนะ เอกสารต่างๆ เราจะเป็นเอกสารการกู้เงินยืมเงิน หรือเอกสารอะไรก็ตามเนี่ย มันจะเหมือนกับ หรือบางคนเนี่ยเป็นลักษณะแบบส่งเอกสารยื่นไปนะคะ ไปสมัครนั่นสมัครนี่ มีโอกาสที่มันจะ จะได้จะผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวดีเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องช่องทางของอินเทอร์เน็ต อีเมล เอกสารการติดต่อการอะไรอย่างเงี้ยมานะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการ ทักมานะคะ ติดต่อกลับมา จากใครบางคนที่เรารออยู่หรือเปล่า หรือจากใครที่หายไปนาน หรือเราไม่คิด หรืออาจจะเป็นสถานที่ก็ได้นะคะ เป็นคนเป็นสถานที่ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวดีของคุณก็คือ คุณจะได้เซอร์ไพรส์บางอย่างในสิ่งที่คุณทำไว้แล้ว หรือสิ่งที่คุณรอ หรือสิ่งที่คุณคิดอยู่อะค่ะ มันจะเข้ามาให้นะคะ มันจะเข้ามาให้กับคุณ ทางนี้ทางนั้นให้รู้ไว้ว่า เอ่อ คุณอาจจะต้อง เหมือนกับ ทำใจนิดหน่อยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย บางคนเนี่ย สมมติถ้าเกิดคุณสมัครงานไว้สองที่ แล้วสิ่งที่สถานที่ที่คุณอยากจะได้มาก คุณอาจจะไม่ได้ แต่คุณอาจจะไปได้ในสถานที่ที่คุณแบบ เอ่อ ไม่ได้ใส่ใจมาก แต่พอคุณเข้าไปทำไปอยู่แล้วอะ มันจะดีกว่าที่ที่คุณต้องการนะ เพราะฉะนั้นเห็นว่า เอ่อ สิ่งที่คุณจะได้ตอนตรงเนี้ย มันเหมือนคุณจะได้รับบางอย่างจากจักรวาลนะคะ จากเบื้องบน แล้วมันจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับคุณ ในวันข้างหน้ามากกว่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่านะคะ จะมีคนทักมาติดต่อมานะคะ เอ่อ อาจจะเป็นในเรื่องของเรารอใครสักคนหรือเปล่า คนคุยอะไรอย่างเงี้ย อืม เอกสารก็จะผ่านนะคะ คนก็จะติดต่อมา หรือถ้าคุณรอการติดต่อกลับนะคะ ก็จะได้นะ พยายามเช็ค เอ่อ inbox ต่างๆนะ แต่ว่าไม่ต้องไปแบบลักษณะที่ว่าไอ้นี่นะ แบบเฝ้าแบบจริงจัง ไม่จำเป็นนะคะ คือไม่ต้องไปเฝ้าแบบให้มันจริงจังอะ <laughs> ให้แบบว่าไม่ใช่แบบบางทีเราออกจากแบบสมมติเราไม่ได้เข้าเมลมาเป็นแบบอาทิตย์ละอันนั้นนะควรจะเช็ค แต่ถ้าแบบเช็คทุกวันเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ เออ ไม่จำเป็นเนาะ แต่เท่าที่ยานดูก็เหมือนกับว่าประมาณนี้เอกสาร แล้วก็จะมีคนทักมาติดต่อมา inbox พยายามเช็คหน่อยนะคะ บางทีหรือมันไปหลบไปซ่อนเนี่ย เออ ไปหาดีๆนะ ตรงนี้มันจะเป็น keyword ให้คุณได้นะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าจะเป็นเรื่องของอะไร อืม ถ้าที่ยานดูนะ มันเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์ มันเป็นเรื่องที่จะทำให้คุณ happy หรือยิ้มขึ้นมาได้นะคะ สำหรับบางคนมีโอกาสที่จะแบบไปเจอกับโอกาสบางอย่างในเรื่องของการงานนะคะ โอกาสในด้านการงานก็ได้ แล้วโอกาสเนี้ยจะทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ได้ไปต่อ หรือได้ไปเจอสิ่งที่มันดีกว่า หรืออาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลย อาจจะมี offer นะคะ offer เนาะ เข้ามาให้กับคุณนะคะ ตกสักสาม <laughs> จะมี offer เข้ามาให้กับคุณนะคะ อืม แอนว่าจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างในด้านที่ดีเป็นสิ่งที่คุณรออยู่นะคะ เป็นสิ่งที่คุณรออยู่ เป็นสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อดทนแล้วก็รอนิดหนึ่งนะคะแอนมองเห็นว่าคุณจะ จะเริ่มยิ้มได้ คุณจะเริ่มนั่นนะคะ คุณอาจจะมี passion ในการกลับมาทำงานอีกก็ได้นะ passion ในการทำงานนะคะ คุณอาจจะค้นพบ passion ในการทำงานอีกครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอนขอดูเป็นตัวคำๆให้ว่ามีอะไรจะออกมาไหม หรือบางคนเนี่ยสิ่งที่คุณตามหาหรือมองหาอยู่อาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้นะ ข่าวดีสำหรับคุณนะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ยังไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมาก อยู่กับปัจจุบันไป เดี๋ยวคำพวกนี้แอนไปจะไปแก้ใหม่นะคะ ให้มันแบบเขียนใส่โน้ตให้มันดูใหญ่ขึ้น อันนี้ใช้ไปก่อนชั่วคราว เอ่อ อย่ากลัว อย่าไปกลัว บางทีเราไปสมัครอะไร อย่าคิดว่าเราไม่ดีพอ เราไม่ได้อะไรเงี้ย ห้ามคิดแบบนั้นนะ เพราะว่าเรามีโอกาสจะได้เนี่ย คือถ้าเราคิดบวกเราเชื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะเห็นว่าเราจะได้เจอกับโอกาสบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยไปอยู่ในจุดที่มันใช่สำหรับเรานะคะ อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาคุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะก้าวผ่านโมเมนต์นี้ได้ คุณจะผ่านช่วงเวลานี้ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง อันนี้มันเป็นแบบร้อยเกือบสองร้อยคำเลยนะ จะออกมานะคะ มันไม่ใช่เรื่องแบบบังเอิญนะคะ อืม การเริ่มต้นใหม่นะคะ A fresh start new beginning อาจจะเป็นเรื่องราวใหม่ๆ เข้ามานะคะ บางทีถ้าเราไม่ได้สถานที่นี้ เราอาจจะไปได้สถานที่อื่นแทนก็ได้นะ ลองแบบเผื่อใจไว้หน่อยนะ มันโอเคนะ ถ้าคุณอยากจะขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ คุณสามารถขอได้นะคะ คุณสามารถขอความช่วยเหลือได้ คุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องกลัวมากนะคะ คุณสามารถแบบถ้าเรารู้สึกไม่ไหว เราเหนื่อย เราล้า เรามีอะไร เราก็พูดออกมาได้นะ กับคนรอบด้าน กับอะไรก็ตามนะคะ ที่ที่เรารู้สึกว่าเราต้องพูดอะ เดี๋ยวแอนขอดึงให้อีกหนึ่งใบ ไม่ว่าปัญหาอะไรทุกอย่างมีทางแก้แน่นอน ได้คำที่ดีนะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะคะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ตลอด ได้ทั้งหมดนะคะ อืม ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน เป็นคำที่จบด้วยคำที่ดีนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เป็นไปได้ แต่คุณอะ อย่าท้อ แล้วก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวัง อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก ให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็อยู่กับตัวเองไปก่อน นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้ เดี๋ยวคุณก็จะเจอกับสิ่งที่ ที่มันใช่สำหรับคุณ การเริ่มต้นใหม่กำลังมา คุณจะก้าวผ่านโมเมนต์นี้ไปได้ ขอให้อยู่กับปัจจุบันและอย่ากลัว ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางออก เดี๋ยวคุณก็เจอนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันค่ะ ใครที่เลือกกองที่สองนะคะ รูปบ้านฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลย บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าเปิดใจ คุณไม่กล้าคุยกับใครเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะ มาได้เหมือนกันนะ เอ่อ อยาก ต้องการที่ปรึกษาไม่รู้จะปรึกษาใครมาได้เลยทุกเรื่องนะคะ จะได้ดูให้ว่ายังไง จะได้จัดการให้มันถูกนะคะ จะได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับคุณ แล้วก็มันเป็นการอ่าน general อยู่อาจจะไม่ตรงทั้งหมดก็มาดูส่วนตัวได้นะคะ จากพลังงานของกองที่สองนะคะ เรื่องราวข่าวดีนะคะ คุณเหมือนจะได้ทรัพย์อะ มันมีเรื่องราวของแบบการได้ทรัพย์นะคะ คุณอาจจะได้เงินจากญาติผู้ใหญ่ หรือคุณรอเงินอยู่นะคะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ Money นะคะ คุณรอเงิน คุณมีโอกาสได้เงิน คุณอาจจะได้เงินจากผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะ มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ย เอ่อ เจอกับทางออกนะคะ คุณอาจจะได้เงิน มันเหมือนกับจะได้จากญาติผู้ใหญ่จากมรดก หรือมีผู้ใหญ่ใจดีให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือจะเป็นในเรื่องของแบบ ไปกู้ผ่านอะไรเงี้ย หรือ อยู่ขายบ้านได้ ขายทรัพย์สินได้ อะไรประมาณนี้จะมีเงินเข้ามานะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทุกทางไหนก็ได้นะ ให้คิดดีคิดบวกไว้นะคะ แล้วก็แอนเห็นว่าข่าวดีของคุณก็คือ ใครที่หาที่อยู่ หรือใครที่อยากจะโยกย้ายนะคะ เอ่อ มีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่มันดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการ อ่า เลือกที่อยู่อาศัยใหม่ในรูปแบบบ้าน หรือการทำงานย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือแผนกอื่นก็ได้นะคะ มันมีเรื่องของการย้ายนะ ไม่ติด มันมองไม่เห็น ย้าย โอเคนะคะ แต่ละสี การย้ายนะคะ อาจจะย้ายมาหลายรอบแล้วหรือเปล่า เออนะ มันจะมีการให้ย้ายนะคะ อันที่ไม่มีสีน้ำเงิน อ่า อาจจะมีโอกาสได้ย้ายนะ ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย ย้ายนั่น บางคนเนี่ยมีเรื่องของการแบบ ถ้าใครมีเงินน่ะ เราคิดอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรืออยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ แอนเห็นคำว่า travel นะคะ ได้การเดินทางด้วย มีเรื่องของการเดินทาง การโยกย้ายนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะมีเงินเข้ามา บางคนมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงนะ บางคนแบบอาจจะไปอยากได้แบบสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย อยากซื้อนกมาเลี้ยง อยากซื้อแมวมาเลี้ยง อยากซื้อหมามาเลี้ยง หรืออยากจะซื้อปลามาเลี้ยงอะไรเงี้ย หรือนอกเหนือจากนั้นก็ได้ แต่รู้สึกว่ามีโอกาสได้รับสมาชิกใหม่เข้าบ้านนะคะ ก็จะได้ไม่เหงา <laughs> หรืออาจจะแบบเหนื่อยกว่าเดิมก็ได้นะคะ แต่ด้วยความที่น้องน่ารักก็อดใจไม่ไหว เอ่อ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะ ข่าวดีก็คือ เออ เดี๋ยวคุณจะมีเงินในการที่จะทำให้พัฒนามาพัฒนาชีวิตคุณในด้านการงาน อ่า สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของคุณให้มันดีขึ้นนะคะ แอนเห็นแค่แบบเป็นเรื่องบ้านกับเรื่องที่ทำงาน ไม่ย้ายที่อยู่อาศัยก็อาจจะย้ายแบบ เอ่อ ไปทำงานที่อื่น อาจจะเดินทาง อาจจะได้ย้ายไปต่างประเทศหรือเข้าบริษัทเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้ ยังไงก็ได้นะคะ เอ่อ มันไม่จำเป็นต้องขนาดแบบ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้คิดจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศหรือทำงานเรียนต่อหรือไปอยู่ที่นั่นนะคะ ก็อาจจะได้ย้ายแบบลักษณะเขาเรียกอะไรนะ ไปงานทำงานกับชาวต่างชาติอะไรเงี้ยแทนก็ได้เหมือนกัน แต่กองนี้ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากนะ จะมีแค่แบบ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องการโยกย้ายมา แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น คุณจะมีความสุขขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวแอนขอสับ คำดูให้ว่ามีคำอะไรจะออกมานะคะ มันโอเคนะ ถ้าคุณจะรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยดีเลย ปกตินะคะ ไม่เป็นไร จัดการรูทีนตัวเองให้มันดีขึ้น ให้มันเฮลตี้ขึ้นนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง หรือดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกอยู่นะคะ ถ้าคุณดูช่วงที่อ่านลงนะ ฝนตกนะ It's time to take action ถ้าคุณรู้สึกว่าการวางแผนของคุณมันมันมั่นใจแล้วนะคะ เหมือนกับคุณชัวร์แล้วว่าฉันต้องการจะไปจากที่นี่หรือฉันต้องการจะทำอะไรสักอย่างนะคะ คุณก็ทำได้ หรือใครที่ต้องการคำตอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คำว่า yes ออกมาให้นะคะ the answer is yes ก็คือใช่ มันถึงเวลาแล้ว คุณควรทำ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการแบบนี้หรือเปล่า อยากจะทำอะไร อันนี้อันเห็นเป็นแบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะ อาจจะไม่กี่คน อยากทำนั่นอยากทำนี่อยากออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองถามว่าทำได้ไหม ได้ ถ้าคุณวางแผนแล้วคุณก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่ไง คุณมีความสามารถ you have the skill for it คุณมีความสามารถคุณทำได้นะคะ เนี่ย มันจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวชีวิตใหม่พอเราได้ย้ายไปแล้วเราไปเจออะไรที่มันดีกว่าชีวิตเรามันก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะ แล้วก็ใต้สำรับเราได้คำว่าเหมือนกับให้เข้าเหมือนอะไรที่เราไม่รู้อะเราก็ต้องอย่าไปกลัวกับมัน ให้มั่นใจว่าเราต้องทำได้สิ อืม อันนี้ถ้าเผื่อใครไม่เห็นนะเห็นไหม You have skill for it เรามีความสามารถ เรามีฝีมือนะคะ ให้มั่นใจในตัวเองหน่อย อย่าไปกลัวนะคะ อันนี้ก็บอกว่าอะไรที่เราไม่รู้ไม่ชัวร์ก็อย่าไปกลัวนะคะ สู้ไปเลย ลุยไปเลย อะไรจะเกิดให้มันเกิด ขอให้เราทำเต็มที่นะคะ ทำ อย่างน้อยเราทำดีกว่าเราไม่ทำนะคะ เรามานั่งคิดมากทีหลัง ปวดหัวเลยงานเนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะกองที่สองนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่เอ่อดูอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันค่ะสำหรับใครที่เลือกกองที่สามก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่า ชัดเจนกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะเอ่อบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร รู้สึกเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟน่าอายนะคะ เป็นเรื่องที่เอ่อไม่มั่นใจอย่างเงี้ย ก็ทักมาได้นะคะ จะได้แบบว่าดูให้ว่าจะยังไงนะคะ แต่บางเรื่องที่คุณต้องการที่ปรึกษา รู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าอาย ไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร เป็นเรื่องที่รู้สึกเซนซิทีฟ กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจ กลัวว่าจะได้คำตอบที่ไม่ถูกอะ ลองมาดูก่อนได้นะคะ จะได้ดูให้ว่าจะทำยังไงนะคะ ทุกอย่างมันมีทางออกนะคะ แล้วจะได้ดูด้วยว่าคุณต้องการ คุณเหมาะกับการทำแบบไหน มันถึงจะพาเราไปเจอกับความสุขหรือเส้นทางที่ใช่สักทีนะคะเอ่อก็จะชัวร์กว่า แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นการอ่านแบบ general นะคะ ก็จะเอ่อไม่แม่นยำ ไม่ ไม่ตรงทั้งหมดก็อย่าคิดมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ข่าวดี จริงๆกองนี้แอนมีความรู้สึกถึงความหลากหลายนะคะ ที่จะเข้ามา แอนเห็นคำแรกคำว่า love นะคะ มีทั้ง love ทั้ง money กองที่สองอะได้เงินนะ แต่กองนี้ก็มีเงินเข้านะ อาจจะได้จากการแบบเราทำงานหรือเปล่า มันเหมือนกองนี้จะเหมือนคล้ายๆว่า เราลงทุนเราทำงาน เรามีกิจการ เรามีธุรกิจ เรามีอะไรของเราเอง เหมือนเรามีช่องทางการให้แบบการหาเงินนะคะ งานเรามันจะดีขึ้น แล้วเงินเรามันก็จะตามมานะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับความรักด้วย หรืออาจจะมีใครเข้ามา offer ความรัก เสนอความรัก มอบความรักให้กับเราหรือเปล่า หรืออาจจะมีใครแบบแอบมองคุณอยู่สนใจคุณอยู่แต่ยังไม่กล้าเข้ามา แต่เดี๋ยวเขาจะเชื่อถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะเข้ามานะคะ แอนมองว่ามันมีความหลากหลาย มันมีความแบบทั้งสวีท ทั้งความสุขนะคะ ใครที่แบบเป็นแบบอยู่คนเดียวทำแต่งาน เดี๋ยวชีวิตคุณก็จะแบบ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินเข้ามามากขึ้น คุณก็จะสามารถแบบ ทำในสิ่งที่คุณอยากทำได้ แล้วพอคุณได้ทำในสิ่งเหล่านั้นนะอาจจะนำพาให้คุณไปเจอกับความรักด้วยก็ได้นะ มันเหมือนกับสีสันนะ สีสันนะคะ เขียนว่า color นะคะ color ในชีวิต สีสันชีวิตกำลังจะเข้ามา ชีวิตคุณจะเจอความหลากหลายนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้วันหยุดพักผ่อน ได้ไปเที่ยวแบบไปเกาะไป เอ่อ แอนเห็นเกี่ยวกับน้ำอะ ไปทะเล ไปน้ำตก ไปเกาะ หรือไปต่างจังหวัดนะคะ ไปสถานที่มันรีแลกซ์นะคะ มีโอกาสจะได้ไปสถานที่รีแลกซ์นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไปงานอีเวนต์ งานอีเวนต์ต่างๆ อาจจะทำให้เจอกับผู้คนใหม่ กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ อ่า มีเรื่องของมิตรภาพใหม่มาด้วยนะ มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ หรืออาจจะเจอคนคุยใหม่ เจออะไรใหม่ๆในรูปแบบลักษณะมิตรภาพ ก็ได้นะคะ แต่เท่าที่แอนดูก็คือจะเป็นประมาณในลักษณะที่ว่า อืม มันก็ดีนะ มันก็โอเคอยู่นะ มันก็รู้สึกว่าทำให้แอนแบบ เหมือนเห็นว่ากองเนี้ยจะเจอหลากหลาย แต่ละคนเหมือนกับรอคอยอะไรคุณอาจจะได้สิ่งนั้น แต่ถ้าสมมติคุณรอความรักคุณอาจจะได้งานก่อนเงินก่อนก็ได้ อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับงานเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณทำแล้ว แต่ว่าการเงินจะเข้ามา ต้องบอกงี้นะ มันเหมือนสองข้อเด่นก็คือคุณอาจจะได้แบบควบเลย แต่ถ้าคุณต้องการความรักก่อนก่อนเงินอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เงินก็จะเข้ามาก่อนความรัก ถ้าคุณต้องการเงินก่อนความรัก ความรักจะเข้ามาก่อนเงิน มันเหมือนกับมันจะทวิสต์นิดหนึ่งนะคะ แต่เท่าที่แอนดูมันจะมีอีเวนต์ต่างๆ หรือมีเหตุให้คุณต้องออกไปนู่นไปนี่ จากที่คุณอยู่บ้านเงียบๆ คุณอาจจะได้ออกไปไหนต่อไหนก็ได้นะ มันมีเหมือนโอกาสใหม่ๆ มีงานอีเวนต์ใหม่ๆ มัน มันความรู้สึกบางทีเหมือนเราได้ไปเที่ยว เราได้ไปสนุกสนาน ไปเจออะไรใหม่ๆ ทำให้ชีวิตเรามีสีสันนะคะ ว่าเนี่ยแบบ colorful มาก ชีวิตมีสีสัน แล้วก็เราก็มีความสุข พอเรามีความสุข เราก็จะดึงดูดสิ่งที่มันดีๆเข้ามาอีกนะ เพราะฉะนั้นที่ใครที่แบบเผชิญอยู่กับความนิ่ง ความเงียบ ความเดิมๆอะค่ะ บอกไว้เลยว่าเตรียมตัวให้พร้อมว่าเดี๋ยวจะมีสีสันเข้ามาในชีวิตคุณในทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่ทางที่แย่นะ สีสันในที่นี้ก็คือแบบ ความสดใส ความสุขนะคะ แล้วก็พยายามปล่อยอดีตนะ release the past ปลดปล่อยอดีต อะไรที่มันเคยเกิดขึ้นวันวานนะคะ มันเคยเป็นยังไง เช่น เราใช้ชีวิตของเราแบบเนี้ยอยู่แล้วอะ เมื่อก่อนมันก็เป็นแบบเนี้ย ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลง อย่าไปคิดแบบนั้น ตอนก่อนมันไม่ถึงเวลา ตอนนี้จะถึงเวลา กล้าที่จะทำให้มันแตกต่างจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำหรือตัวตนของเรา นะคะ ให้เลือกสิ่งที่ดี do the right thing อย่าคิดมากนะคะ อย่าคิดมาก การระวังตัวเป็นสิ่งที่ดี แต่พอเราคิดมากเกินไปมันจะทำให้เราสับสนแล้วก็ปวดหัวได้นะคะ นี่คือแบบเจ็บมาก โต๊ะก็ลื่น ดูเพิ่มนะคะ ต้องแบ่งสับเป็นสองรอบ สองกอง มั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจในตัวเองหน่อยกองนี้ โฟกัสแต่สิ่งที่เราชอบ ไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ชอบ เรารักอะไร เห็นไหมได้คำว่า love เหมือนกัน โฟกัสแต่สิ่งที่ดีด้านดี บางทีเราเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี relationship ที่มันไม่ work อะไรเงี้ย อย่าไปคิดว่าคนใหม่จะเป็นแบบนั้นนะคะ อย่าไปมองแบบเดิมๆ อย่า อย่ากลัวความรัก อย่าเกลียดความรัก อย่าเมินความรัก อย่าคิดว่าเราไม่คู่ควรกับความรัก ห้ามเด็ดขาดนะคะ ทุกอย่างนะคะ มีทางออก ไม่ว่าปัญหาคุณมันจะดูหนัก ดูใหญ่โตแค่ไหน แต่คุณจะเจอกับทางออกนะคะ มันมีทางออกให้อยู่เสมอ ขออีกสักหนึ่งใบละกัน ดึงความเป็นตัวของตัวเองมาให้ได้กองนี้แอนเห็นแล้วนะ เป็นตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนอื่น คนอื่นเขาจะไปไกลแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำไงเขาไปไกลแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปทำแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคำสุดท้ายที่คุณได้มาคือ ดึงความเป็นตัวของตัวเองกลับมา ไม่ว่าใครจะพูดอะไรให้เรารู้สึกไม่หมดความมั่นใจ หรือเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราหมดพลังเราไปต่อไม่ไหวแล้ว เราไปต่อไม่ได้ เราให้รู้ไว้ว่าคุณไปได้ แต่แค่คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูตัวเองหรือต้องการ อ่า มันเป็นช่วงที่เราต้องการแบบ มันเป็นช่วงเขาเรียกอะไรอะ อ้างว้างว่างเปล่าหรือช่วงอุปสรรคปัญหา มันแค่ต้องอาจจะต้องการใครคำพูดจากใครสักคนให้มันถูกในช่วงจังหวะนั้น แล้วจะบิวคุณขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดึงความเป็นตัวของตัวเองออกมา ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เข้ากับคนอื่นหรือให้เหมือนคนอื่น เพราะคุณเป็นตัวเองอะดีแล้ว เราแตกต่างจากคนอื่นมันดีอยู่แล้ว เราต้องเลือกในสิ่งที่ใช่นะคะ แอนมีคำหนึ่งที่เขียนไปว่าทำในสิ่งที่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่มันง่าย หรือให้มันเข้ากับคนอื่น ถ้าเราจะเกิดมาเป็นแกะดำนะคะ ไม่ต้องไปย้อมสีให้มันขาว แล้วก็เป็นแกะดำแล้วเดินให้มันสง่าไปเลยนะคะ ประมาณนี้ แรกๆยากหน่อย แต่เดี๋ยวพอผ่านไปสักพัก คุณจะทำได้ คุณจะจัดการได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามา มันก็จะมีทั้งความรักทั้งการเงินแหละ แต่ คุณก็ต้อง อยู่กับปัจจุบันแล้วมองสิ่งเนี้ยให้มันดีด้วย อะไรที่ไม่เคยเป็นอดีตมาแล้วที่มันไม่ดีอะค่ะ อย่าไปคิดว่ามันจะเข้ามาอีก เพราะถ้าคุณไปคิดแบบนั้นคุณจะดึงดูดสิ่งแบบนั้นเข้ามาอีก แต่ถ้าคุณไม่คิดแบบนั้นนะคุณจะเจอสิ่งที่ใช่นะคะ คิดมากก็ปวดหัวเปล่าๆ คิดมากไปก็เท่านั้น บางทีถ้าเรามีสิ่งดีๆจะเข้ามา เราไปคิดลบเนี่ยมันบล็อกทำให้สิ่งดีๆเหล่านั้นเข้ามาไม่ได้นะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดมีใครมาชวนไปไหนไปอะไรไปพักผ่อนไปเที่ยวลองไปดู เพราะว่าอีเวนต์ต่างๆเหล่านั้นสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้น อาจจะทำให้คุณไปเจอสิ่งที่ดี แล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหรือความคิดคุณเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปิดใจนะคะ กองนี้ต้องเปิดใจแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหนนะคะ เราจะทำได้นะคะ ขอให้คุณเป็นตัวเองและเชื่อเซนส์ตัวคุณเองเข้าไว้นะคะ ประมาณนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวก็ได้เจอความรักที่ดี เดี๋ยวก็มีเงินเข้ามา ชีวิตเราก็จะมีความสุข ได้อีกนะคะ มันไม่จบแค่นี้ มันไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้ มันยังไปต่อได้ ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ